ลำโพงนี้นะครับ เปิดไฟก็แป๊บเดียวก็แบตหมดแล้ว เสียบปลั๊กไฟก็ไม่ชาร์จนะครับ น่าจะเป็นที่ไม่ชาร์จนะครับ มันก็เลยหมด หลังตู้เป็นแบบนี้นะครับเพื่อน เปิดมันก็ไม่ขึ้นนะไม่มีไฟ ตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วนะครับ เจ้าของเครื่องบอกว่าขยับขยับหน่อยมันชาร์จได้ แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วก็ ไม่เป็นอย่างที่กล่าวนะครับ น่าจะหลุดหลวมอะไรนะครับ อาจจะมีอะไรหลุดหลวมออกไป ก็เนื่องจากว่าขยับบ่อยแล้วมันก็อาจจะขาดได้ หรือจะเป็นที่สายแจ็คตัวนี้หรือเปล่านะครับ นี่เห็นมันขยับได้แรงเลยนะครับ ไปดูกันครับ แกะออกมาเนาะ นะครับ โอ้ก็เหมือนกับที่เราเคยเห็นทั่วๆไปเลยนะครับ ในตู้ประเภทนี้นะครับประกอบไปด้วยในส่วนของภาคขยายที่อยู่ตรงนี้ รุ่นนี้ใช้ IC ด้วยนะครับ เห็นไหมนะครับ นี่คือหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลง EI ตัวใหญ่อยู่นะครับหม้อแปลงตัวนี้ถ้าของเพื่อนหายไปก็จะ เนี่ยครับ เห็นนะครับ โอ้ยมันไม่เห็น 13.5 โวลต์นะครับ ผมอ่านให้ดู 13.5 นะครับ เป็น 2 เส้นออกมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็ในลักษณะของ ผู้ใช้บอกว่า เวลาเคาะๆแล้วมันชาร์จได้มีไฟเข้า ก็แสดงว่ามันมีการหลวมแน่นอนนะครับ หลวมตรงไหนได้บ้าง เห็นที่แรกเห็นตรงนี้มันหลวม สวิตช์หลวมอะไรหลวม ดึงดูนะครับ ขาดไหม ก็ไม่หลุดนะครับ แล้วก็ต้องแกะในส่วนนี้ออกมานะครับ เพราะว่าตัวนี้มันก็มีโอกาสที่จะหลุดหลวมได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้คือมันจะเป็นบอร์ดภาคขยายเสียงและบอร์ดจ่ายไฟ มีน็อต2ตัวเนาะ4ตัวนะครับ ไม่ใช่2สิมี4ตัว เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเพื่อนๆ ผมหมุนน็อตใกล้จะเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง เสียบปลั๊กนะครับดู ผู้ใช้บอกว่า เห็นไหมเห็นไฟตรงนี้นะเห็นไหมเห็นไหม แสดงว่าในส่วนนี้มันหลวมแน่ๆ ทีนี้นะครับมันหลวมไหนอะ มันหลุดมันหลวมเหรอ แถวนี้ได้ไหมนะครับ โอ้นี่ไงเห็นเลยนะครับเห็นเลย เดี๋ยวจริงหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆดูตรงไฟชาร์จนะครับตรงไฟชาร์จ ผมจะลองขยับดูนะครับเพื่อนนะ มันจะเป็นยังไงนะครับ ตัวไหนมันจะเป็นตัวหลุดตัวหลวมนะ มันเห็นไหมครับเห็นไหม เนี่ยข้อดู นั่นน่ะอันน่ะ มันจะติดขึ้นมาอยู่โอเคนะรู้แล้วว่ามันหลวมจริงๆ ทีนี้มันหลวมตรงไหนผมมองเห็นเป็น เหมือนไดโอดมันหลุดนะ เห็นไหมครับถ้ามองด้วยตาไม่เห็นเลยนะเนี่ย อย่างเงี้ยครับ อย่างนี้ครับอย่างนี้ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับแบบนี้ครับ แบบนี้ด้วยครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวลองขยับดูด้านล่างนะครับ พวกแจ็คอะไรพวกนี้ เดี๋ยวผมบัดคีย์ให้เพื่อนดูก่อน เดี๋ยวผมบัดคีย์ไดโอดก่อนนะครับจะเป็นที่ไดโอดหรือไม่นะครับนะ ตู้ประเภทนี้นะครับ เวลาใช้งานเนี่ย มีการเดินทางนะครับตู้ประเภทนี้แบบนี้ครับ ก็คือเดินทางไปไหนครับเดินทางไปที่ที่ไม่มีไฟครับเพราะฉะนั้นแล้วในที่ที่ไม่มีไฟก็คือต้องชาร์จ แบตไว้นะครับพอชาร์จแบตไว้แล้วก็เต็มแล้วค่อยเอาไป มันสะดวก แบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่ทั่วไปนั่นแหละ แบตเตอรี่แห้งนั่นแหละ โอ้เห็นไหมครับไม่ค่อยได้การเลยตอนนี้ผมจะถอดออกมาดีกว่าครับ โอ้เนี่ยมันไม่ได้เลยไม่ได้ผลนะครับตัวนี้ ไม่ได้ผลเลยเดี๋ยวเอา ทดลองบัดกรีแล้วก็ทดลองชาร์จดูก่อนนะครับ มันจะหลุดตรงนี้จริงหรือไม่นะครับเพื่อนครับ แต่ต้องถอดออกมาขูดขานะครับตัวนี้ อู้ได้แล้วนั่นไงครับเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยติดแล้วเนี่ย เอ้ยหลุดจริงๆด้วยนะครับ ไม่ดับแล้วโอเคนะครับ ทีนี้ก็สิ่งที่ผมจะทำนะผมจะถอดไดโอดตัวนี้นะครับ ถอดไดโอดออกมาขูดขา ก็เนื่องจากว่า มันบัดกรีไม่ค่อยติด เนี่ยติดอีกหน่อยก็หลวมอีกหลุดอีกนะครับแบบนี้ ไม่ใช่ว่าโอ้โหบัดกรีติดแล้วแค่นี้เอาเลยไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้ มันจะส่งผลนะครับ เนี่ยครับ ขามันแหมบัดกรีไม่ติดขานี้ครับเนี่ย เห็นไหมครับ ไม่ชัดเหมือนตาคนเห็นเว้ย เนี่ย นี่ นี่ครับตรงนี้มันจะบัดกรีไม่ติดนะครับ ดำๆเนี่ยต้องขูดนะครับ ขูดก็เอามีดขูดนะครับ สำหรับงานนี้นะครับเพื่อนๆครับ ไม่ได้ใช้การวัดไฟนะครับ ไม่ได้ใช้มิเตอร์มาวัดไฟเลยสั่นๆดูก็เห็นนะครับ นี่ก็มาจาก การสอบถามประวัตินะครับ ซักประวัติก่อนนะครับ ว่าเครื่องเป็นอะไรแบบไหนอย่างไรนะ ผู้ใช้ก็จะอธิบายแล้วทีนี้ก็ตีวงให้แคบลงนะครับ แล้วก็ทำการค้นหาจุดเสียครับ พอดีเครื่องนี้ ผู้ใช้บอกว่าเคาะแล้วมันชาร์จได้มีไฟเข้าโอ้ได้การแล้วมาสายนี้แล้ว <laughs> เริ่มจะมาทางสายหลวมสายหลุดแล้วนะครับ ก็ดำเนินการเนี่ยครับ ก็เลยเห็นก็เลยได้ หาจุดเจอนะครับ แล้วทีนี้ตอนบัดกรีเข้าไปนะครับ มันก็ไม่ค่อยติด ก็ต้องถอดไดโอดออกมาแล้วก็ทำการขูดขาพอขูดขาแล้วใส่กลับคืนเข้าไปก็ มามองเห็นจุดหลุดหลวมอีกนะครับ แต่ว่ามองไปมองมาเอ๊ะเห็นมันไม่ค่อยหลายจุดก็เลยเอาบัดกรีมั่วไปเลยทีนี้ เอาให้หมดทุกจุดนั่นแหละนะครับ เพราะว่ามันก็คง มันไม่ได้หลายจุดมากนักครับ ไม่ถึง100ครับตอนนี้ไม่ถึง100จุดนะ นี่ครับนี่ก็คือในส่วนของ IC ขยายเสียง เห็นไหมครับเพื่อนจะจบแล้วนะครับ จะเจ๊ว่าสัน จะจบแล้วนะครับ นี่ผมก็บัดกรีไปอย่างนี้แหละ นะครับบางทีถ้าบัดกรีไม่ค่อยได้ก็เอาตะกั่วทิ้งไปนะครับตะกั่วจะไหลลงมาที่ปลายหัวแรงอย่างเงี้ย บัดกรีไป อย่างเงี้ยเพื่อนนะลองทำดูนะครับ ถ้าเกิดว่าของเพื่อนเป็น อาการแบบนี้นะก็สามารถที่ทำได้ ผมก็บัดกรีจนจบแล้วนะครับ เสร็จที่เรียบร้อยแล้วทุกจุดเลยนะครับ แล้วทีนี้นะครับก็ บัดกรีเสร็จก็ล้างนะครับล้างทำความสะอาดก็ค่อยประกอบเข้าไปนะครับ IC ตัวนี้เป็น TDA 7377 นะครับ IC ยอดนิยมอยู่ในเนี่ยนะครับ TDA 7377 นะครับ โอ้ถ่ายภาพเบอร์ของอุปกรณ์ไม่ได้เลยแสงไม่ถึงนึงไงเนี่ยนะครับ TDA 7377 นะครับตัวนี้
เอาเด้อส่วนว่าลังดอกคนนั้น ได้โชกันดอกฉะนั้นลังคนนั้นดอกก็อื่นมาถอนเมื่อยแต่คง ใส่ใจมาแล้วเด้อนั้นพี่น้อง
ชวิเลิงทาก็คงจะต้องจบคลิปวิดีโอไว้นะครับ
มาแล้วเด้อดอกคนดี พี่มากลำมาแล้ว
ไปตั้งจุดศูนย์บริการกู้ภัยก่อน ช่วงนี้ผู้คนกำลังหลั่งไหลออกจากกทม.จะกลับบ้านต่างจังหวัดกันแล้ว
ย่อมือประทานโทษ
เดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับ
ได้มาซาได้นวงข้าว
โอ้โหสุดยอดไปละสวัสดีครับ
ใจจังสีเหลวนะเรามอมน้องลำกว่าเปล่าดอกเทเทพวกย่าเมให้เห็นใจพอหวนทางดอกมันไก่บามากลำจึงมาซา